ต้องลองว่าสีผมดีมากเม็ดสีผมคือสวยมากๆแล้วผมผมไม่แห้งผมไม่แห้ง
สีผมดีมากใช่ ไม่ถูกต้องพี่จุ๋ม
อันนี้ต้องลองแล้วมันง่ายเรื่องไหม
ไม่แสบหนังศีรษะเลยเนาะ
ไม่แสบเลยแล้วก็
อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริงเลย
ใครใครที่เป็นมีแผลตรงหนังศีรษะไม่ต้องกลัวแสบนะคะแล้วก็มันใช้ง่ายนะคิวเพราะมันเป็นมันเป็นโฟมไงมันไม่ต้องไป
ใช่ เขาบอกว่าค่ะ มันเป็นโฟม มันขยี้ขยำได้เลย
ผสมให้มันยุ่งยากแล้วก็ไม่ติดมือนะคะคุณแม่สีเขาไม่ติดไม่ติดไม่ตกนะคะ
กดสามกล่องมันขึ้นชำระเจ็ดร้อยกว่าบาท เนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้เจ้าของแบรนด์เขาชอบทำให้กดอย่างนี้ไม่รู้เนาะบางที
ไม่ตกด้วยนะ
TikTok แบบ แอบชี้แอบรัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แม่สามกล่องไม่ลดหรอ แต่หนูลดนะ
ของคิวรถบ้างของคิวเหรอพี่จุ๋มดูหน่อยของคิวพี่จุ๋มพี่จุ๋มเหลือเท่าไหร่
หนูไม่ ลด
ของพี่เหรอ
งานหนูไม่โกหก
ของพี่ถ้าสามกล่องใช่ไหมคะ
อ่า total สามกล่องหนูอ่ะแม่ดูหนูไม่โกหก total หนูคือ หนูลดนะแต่เนี่ยหนูบางคน TikTok แบบ อ่ะ
สีอะไรอุ้ยของพี่ลดเยอะเลยนะสามกล่อง
ใช่ สามกล่องเหลือห้าร้อย
เหลือกล่องละร้อยแปดสิบกว่าบาทนี่ไง
ใช่เหลือร้อยแปดสิบหกอ่ะเห็นป้าถ้าถ้าแม่กดสามกล่องคะสีนะคะสีก็ได้นะเดี๋ยวหนูกดแบบคะสีให้อ่ะ คือสามกล่องที่กดอะค่ะที่ได้โปรอะไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันด้วยนะเอาไปผสมปนเปกันก็ได้
ห้าร้อยหกสิบ ของพี่ถูกมาก
เฮ้ยนี่ทำแป๊บเดียวเองคิวดูดิ
ไหน
เนี่ย
อุ้ยสวยมาก
รอนเนี่ย
อ่ะสมมติหนูซื้อหนูอยากซื้อได้สองสี
มันแป๊บเดียวเองอ่ะ
จริง
มันได้นะ มีใครไม่ได้บ้างคะ
อันนี้ได้ยังอ่ะ
ใครได้ทุกคนใครไม่ซื้อลองกดให้หน่อยค่ะ ให้ตะกร้าขึ้นฮอตก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ยัง
ได้เดี๋ยวลอง
สามกล่องได้ห้าร้อยหกสิบอันนี้คือราคาที่ถูกต้องค่ะ
สีแค่ของใครของไอ้คิวเหรอ อ๋อออก
คิวผมจะลองออกนะ
อ่าก้นหอย อันนี้ก้นหอยเนาะก้นหอยร้อยก็
ถ้าไม่ได้ไปเลยนะ
อุ้ย
เป็น
เธอเข้าหน้า
ลองอีกเส้นหนึ่ง
ถ้าได้จะกด
ได้
อุ้ยเป็น
พองแล้ว
เออเป็นทรงแล้ว
แล้วก็ตกงาน
ดูดิ
ตัวตกงาน
ออกดีเลยอ่ะเดี๋ยวไปบอกตัวนะ
ตัวรู้อยู่ นี่ไงออกมาแล้ว
โอ้ยดูดิ ตัว
เป็นทรงแล้ว
เออ
ตีดนี่ไง
เพราะว่าผมดำมากเลย
ใช่
เออตัวมันผมด
แต่มันดำอ่อนลงไม่ดำ
ใช่มันไม่ดำแบบดำไม่ดำแข็ง
ลอง
ทุกคนน่ารักไหมสวยมาก
ลองเข้ากล่องนี้
นะเดี๋ยวผมไปผมก็จบเลยเฮ้ยมันได้จริงปะเนี่ยพี่จุ๋มมันได้จริงปะเนี่ย
บอลนะตัว จ้า
ใช่มันเป็นน้ำตาลน้ำตาลเข้ม
ไม่เห็นน่ะ
ไหนอะ
ได้นี่ไงเป็น curve ลงมาเนี่ยแบบนี่เห็นปะ
น้องไม่เห็นในไลฟ์อะ
เออผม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 สีดำ
ถ่ายดิถ่ายดิอยากเห็น
ใช่
อ่ะ
สวยเลยล่ะ
เออ เวลาแบบบันเบาๆ
ตรงที่แม่ตั้งใจอยากจะม้วนเลยล่ะ
อ่ะหันมา
อ๋อนี่มันน้ำหลง
นี่ อีกนิดนึง มาข้างนู้น เออ เห็นไหม
เฮ้ยเกาหลี นี่ขนาดเพิ่งเริ่มทำครั้งแรกเอาซื้อยังซื้อก้นหอยทำไมผมประมาณหนูว่าก้นหอยแต่อยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบเหลืองคิวจะทำได้ปะ
ลดเลยล่ะ ไม่ได้
ก็จะก็จะยาวไป
เข้าพี่จุ๋มก็ไม่ได้แล้วนี่เห็นปะ
ลองเอาไปจุ่มมาอ่ะ
เนี่ย ฮะ
ถ้าจุ่มได้จุ่มก็ได้
อันไหน อันไหนคะ
แต่อันเนี้ย
อ๋อรู้แล้วค่ะ ทุกคนใครไม่ได้ราคาห้า
สวยนะเป็นรอยเลย
หรอ
ร้อยกว่าบาทให้เข้าไปกดที่คูปองร้านค้าจะได้ส่วนลดเพิ่มนะคะว้ายบอกบุญมาก อ่ะขอปักหมุดคุณนุ้ยก่อน
พี่สีของผมสามกล่องถูกมาก
ตอนนี้ไปแล้วสิบบ้านค่ะอ่ะเร็วแม่เร็วยาย้อมผม
เขาน่าสงสารจริงๆนะหนูพูดจริง
จริงเขาน่าสงสารจริงของเขาราคาดีของถูก ใช้แล้วผมไม่แห้งไม่เสีย แล้วก็ล้างเสร็จปุ๊บผมนุ่มเลยใช่ใครที่ผมแห้งเสียแล้วเนี่ยเหมือนทำสีผมไปด้วยบำรุงผมไปด้วยไม่มีกลิ่นด้วย
ไม่มีกลิ่น
แล้วก็ไม่ทำให้หนังศีรษะแห้งไม่เป็นรังแคไม่เป็นอะไรเลยคือดีมาก
คิวเราเราซื้อไปราคามันดีเราซื้อไปไว้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เราก็เปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่วันนี้กดกดสามกล่องตกกล่องละร้อยแปดสิบกว่าบาท
อ๋ออันนี้มันเล็กกว่า ใช่ปะ
กดเถอะ เดี๋ยวเราจะไปกับในส่วนของผมแล้วนะ ต่อไปเราจะไปเรื่องผิว
พี่จุ๋มจับฝั่งนี้ไหมล่ะ
แม่แอดใครแอดแอดตะกร้าสี่แอดตะกร้าสี่อ๋อก้นหอยก้นหอยตอนนี้ก้นหอยราคาทำไมราคามันเริ่มเด้ง อ๋อยังไม่เด้งก้นหอยร้อยเก้าเก้าเหมือนเดิม อุ้ย
ซื้อสักสองเซตอ่ะ
เออ
มันอยู่กับเราได้แบบแบบพี่จุ๋มแบบโลหนูที่หนูมีที่บ้านอ่ะ ผ่านไปสิบปียังอยู่ปะ
เหมือนเดิม
ตั้งแต่จุ๋มไปหน้ามาเล่นละครอ่ะมันยัง
ไม่เหนียว
ใช่
อยู่เอากลับมาซักเอากลับมาล้างมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมพวกโลพวกเนี้ย
ไม่เหนียวไม่อะไรเลย
ก้นหอยนะคะก็คือหนึ่งห่อเนี่ยมีสิบห้าชิ้นเนาะ
ไม่ต้องจับนะเพราะว่ามันสั้น
มีคนถามมีตัวอย่างเพนนีให้ดูไหมพี่ผมแกะหัวหนูยังไง หัวหนูนี่แหละเพนนี
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้
น้ำตาลอ่อน light brown
ของตัวก็สะท้อนไหมคิว
เงินหนูหัวหนูนี่แหละเพนนีทุกวันนี้หนู
ตัวมันผมดำนี่ไงผมไอคิว
จุ๋มหลุดแล้วอ่ะ
จ้า
สามเดือนแล้วโคนยังไม่ขึ้นเลยอะ
หลุดแล้วไม่ได้จริง
ผมสั้นไม่ได้ใช่ไหม
สั้นไป
สั้นไป
อุ้ยแต่ว่าถ้าได้ถ้าโมดีดีก็อาจจะได้สวยเลยด้วยบอกให้ดูดิ
ได้
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูถ้าหนู
มาแกะให้อ่ะผม
แกะผมแล้วแม่ต้องกดเพนนีให้หนูหนูนะเพราะว่าเพนนีสวยมาก
เพราะว่าผมไม่ทำให้แล้วนะคิว
ค่ะ
คิวจะม้วนให้มันนี่ใช่ปะ
มานั่งนั่ง
เพนนีสวยมากอ่ะสีผมหนู
เฮ้ยจะตกเก้าอี้
สีผมหนูคือสีเพนนีค่ะ
แล้วผมไอคิวนะขนาดย้อมไปตั้งนาน
ใช่
สีเอาจริงสีสีไอคิวสวยมากถ้าใครแบบชอบแบบอันนี้ปะ
สียัง ใช่ น้ำตาใช่ใช่ค่ะถูกต้อง
มันเป็นผู้ดีแบบนึกออกไหมคุณแม่
เจ็บปะเนี่ย
ไม่เจ็บไหนดูดิถูกถูกกล่องปะเนี่ย
คิดว่าไม่น่าจะโดน
อ่ะถูกกล่องอุ้ยเลิศปะเพนนีไปโชว์ไปแม่
มัน
สั่งแล้วค่ะสามกล่องน้ำหนึ่งใส่ช็อป
สีจริงมันสวยมากอยากให้ดูคุณแม่ไปทำที่ร้านน่าจะสวยมากสี
โอ้โหอาคิวโชว์ก่อนฝั่งบุ๋ม
โอ้
ผม
เกาหลีไหม
โห
ฝั่งบุ๋มเกาหลียังเราดูฝั่งตัว
เออ คิวซื้อไปดีแล้วก็ไปให้แม่ม้วนให้
แม่ทำให้แม่หนูซื้อแล้วมาบ้านนี้ได้ไหม
เอา
ถ้าต้องทำอ่ะก็ตัวไงตัวก็ม้วนให้ไงพี่จุ๋มเลยเดี๋ยวพอฝึกนิด
ได้สิก็มา คนอื่นอยู่ก็เออ ทำให้
เออจุ่มเนี่ย
นึงก็ได้
ม้วนได้
อ่ะหนูกดถ้าอย่างนั้นนะมีคนทำให้อ่ะ
ซื้อแล้วก็ถือมา
เพราะเราสไลด์มาแล้วไงฮุ
เอ้
ใช่
ยฝั่งตัวก็สวย
นะ
นี่ไงฝั่งตัว
เออสวยอุ้ย
แล้วฟังบุ๋มสวยกว่า
อ๋อ
ไม่ต้องรีบเลย
ไม่อันนี้เดี๋ยวก็คลายไง
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย
สวยยังอ่ะ
อุ้ยอ่ะอ่ะอันนี้ค่ะสีเพนนี
นี่สีผมไอคิวเห็นไหม
อุ้ยพี่บุ๋มสวยมากอุ้ยมันทำได้ขนาดนี้ได้
เวอร์ปะ
สี
หรอ
ก็งงเหมือนกัน
ผมไปสิบหกกล่องนะไอคิว
ตัว
อุ้ยอุ้ย
สีเพนนีค่ะ
แล้วก็ที่
ถ้ามันทำตัวเองมันทำยากป่าวะแต่ของบุ๋มมันน่าจะยาก
ไม่เขาเขาแบ่งครึ่งเหมือนถักเปียแล้วเขาก็ม้วนม้วนม้วนอย่างนี้ผมยาวน่ะ
มันยากป่ะเนี่ยมันยากป่ะสะกด
มันอยู่ที่จับช่อ
เออ
ถ้าเกิดจับช่อเล็กอ่ะหนูว่าจับช่อทีละเล็ก
หรอ
จับแล้วก็ค่อยดึงค่อยดึงเหมือนเราถัก
มันก็จะอยู่มันก็จะเยอะ
ๆใช่แล้วมันจะอยู่เลย
ใช่ไหมตัว สีผมสวยค่ะ
เพนนี
เพนนี
เพนนีค่ะ
แล้วคิวทำมาตั้งกี่เดือนละ
สามเดือนกันยายนเนี่ยคนเริ่มขึ้นไหนปะ
โห นานมากแล้วแต่ว่ายังไม่ลอกเลยเนาะ
เออ
ยังไม่ลอกไม่ลอกเพนนีแม่กดเลยเพนนีสวย
ไอคิว
ถ้า
มาก
ไม่
ทำเองแล้วผมสั้น
แต่
แล้วสีหนูอะเป็นเหมือนเหมือนในกล่องเลยนะเพราะ
ก็ยากอยู่นะคะ
ไอ
ใช่
ว่าเขาบอกว่าสีสีเข้มมันต่ำ
ใช่ถ้าผมถ้าผมไม่ได้กัดมันก็จะออกเข้มนี้ก็ก็เดินเข้าให้ดูสิ
อ๋อใช่
ใช่
ตัวก็เพนนีแต่
เออ
ในกล้องมองไม่เห็นหรอก
เห็นมันสะท้อนลองถ่ายอยู่มันสะท้อน
หรอ
เออ เขาก็บอกอยู่เนี่ยถ้าถ้ากัดมันจะเป็นเหมือนสีไอคิวเลย
เออข้างหลังเห็นในเฟซ
เห็นไหมมันออกเทาๆเห็นปะ
ไหนเลย เออเออว่ะพอเข้าแสงเห็น
อ่าเห็นไหม
ใช่แต่
เออเออ
มัน
ถ้าอยู่กลางแดดจะชัด
เออเออเออพอเข้าแสงเห็นละ
จะเห็น ถ้าคุณแม่อยากให้มันแบบเหมือนไอคิวก็ไปกัดนะคะกัดสีผมก่อน
แต่หนูไม่ได้กัดแต่ว่าแค่หนูทำสีน้ำตาลอ่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือผมหนูเราไม่ได้ดำ
ใช่
ให้ตัวทำดีกว่า
มาดิ
ทำไปนานไหมคะ
ตอนนี้ถ้าอันนี้สะบัดออกเลยนะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหนูนั่งตรงเนี้ย
ได้ทำแบบนี้
แม่ก็ทำเข้าได้
ระหว่างเราทำนู่นทำนี่นะไอคิวเราทำทิ้งไว้เนาะ
กดดีกว่า
มันก็จะม้วนเข้าไง
ฉันควรกดอันมันมีแกนใหญ่แกนเล็กเหรอ
กดแล้วก็มาไว้นี่ อุ้ยไอคิวเสียงผมจะไปยี่สิบบ้านแล้ว
แกนเดียวป่ะคะมันมีแกนเดียว
อุ้ยจะไปยี่สิบบ้านแล้ว
มีที่ที่
สีผมสวยบอกแล้วสามกล่องคุ้ม
มันมีไซส์เดียวใช่ไหมคะไซส์เดียว
ย้อม
เอาเหรอหนูแนะนำว่ากดสีเพนนีเพราะว่ารู้ไหมคะเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นน้ำยาแบบกัดน้องอยู่
ใช่เขาเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบ
โฟม
โฟมแล้วก็มันมันอ่อนโยนมากๆเพราะว่าแม้กระทั่งกลิ่น
อืม
อืม
อะในบ้านอะยังไม่แทบไม่ได้กลิ่นเลย
อืม
แล้วสีสวยด้วยสี
คิดดู
ใช่
สีเสมอกันด้วยนะ
คุณแม่เมื่อกี้หนูตอนหนูทำสีหนูนั่งกินข้าวกับพี่บุ๋มพี่บุ๋มยังไม่ได้กินเลยอะ
จริง
ใช่กดสีที่อ่อนที่สุดไปได้เลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบ
อุ้ยสิบห้าไอคิว
อู้ยี่ห้าบ้านแล้วค่ะเห็นไหมล่ะ
เลือดไหมล่ะ
เลิศไหมล่ะ
สามกล่องนะแม่กดสามกล่องได้ราคาดีที่สุด
สามกล่องคุ้ม สามกล่องเหลือร้อยแปดสิบบาทเองคิว
แล้วก็สีของพี่เขาว่าสวยมากก็คือชื่อว่าสี บัต
เทียน
butter ใช่ไหมคะ
บัตเตอร์
butter พอคนพื้นผมดำออกมามันจะเป็นแบบ
ทองหน่อยๆเหรอ
เงาทองเงา
น้ำตาล
น้ำตาลทองทอง
น้ำตาลทอง
อันนี้ย้อมจากดำเหรอ
ของพี่ถ้าไม่ได้ไม่ได้กัดสีผม
ใช่
อ้าวแล้ว
เลย
ก็ฉันก็ฉันบอกถึงตัวคนทำสีไว้สว่างแต่หล่อนเหมือนแบบไม่อยากได้
พี่บอก
อืม
น้ำตาล
ไม่อยากได้สว่างมาก
ไม่ได้แต่อันนี้สวยมากเลยนะพอเริ่มจาก
ใช่สีพี่ก็สวยแต่ของหนูอาจจะไม่ทำสีไปเรื่อยๆใช่ไหม
พี่ก็
เอาอีกรอบดิ
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
มันไม่พังหรอกนี่มัน
ไม่พังแต่ว่า
อุ้ยคิวจะสามสิบบาทแล้ว
โอ้จะสามสิบบ้านแล้ว
เขาทุกคนซื้อแต่แผ่นนีปะเนี่ย
เพนนี
คุณแม่สีแดงก็สวย
เออเออสีแดง
เอาแดงอ่ะ
ไม่
ตั้งตั้งตั้งเลยตั้งเลยเออจุ๋มอุตส่าห์ทำอ่ะ
ใคร ไอ้ไอคิวไหม
ไหนลองกดสีแดงให้พี่จุ๋มชื่นใจได้ไหมคะ
เราจะปีใหม่แล้ว
ไหนใครกดสีแดงมากแม่เข้าเร็วแซงเลีย
ดูมันมันมันเหมือนพี่ก็สีแดงไปเลยค่ะ
เออมาถือไว้
มันหน้ามันสด
แซงเลียพูดว่าแซงเลีย
มันโหนกมาก
แซงเดีย
แซงเลีย
แซงเดีย
แดงแซงเลีย
แซงเดีย
เออแดงสวยมาก ไหนใครกดสีแดงพี่จุ๋มบ้างพี่จุ๋มอุตส่าห์ทำให้สีแดงให้ดูเลยนะ
นี่ ไม่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
ชอบอย่างหนึ่งคือของเขาผมไม่แห้ง
อ่า
ใช่
ผมดูมีน้ำหนักนึกออกไหมดูดิ
แล้วพี่จุ๋มกับหนูว่าเป็นโรคอีช่างหัวบางชอบเป็นรังแคใช้เสร็จไม่เป็น
ใช่ถูกต้องไอคิว ถูกต้องไอคิว
สองคนนี้ชอบมีปัญหา
เนื้อหนังศีรษะเพราะว่าบอบบาง
สีแดงต้องกดไหมต้องต้องต้องกัดไหมคะสีแดงต้องกัดไหมคะ
หนุ่มทำให้
เขาตัวไม่เดินเข้ามา
สีแดงไม่ต้องคุณแม่สีแดงไม่ต้อง
เอา
สีแดงคือสีที่สี
ไม่แม่จะม้วนออกเหรอ
หรอ
หรอ
ก็ลองดู
อุ้ยมี
มามามา
สีแดงคือสีที่ติดเร็วที่สุด
กดสีแดงอะไรที่สุด สีแดงคือสีติดเร็วที่สุดคุณแม่
ซึ่งไม่ทันเราด้วยซ้ำไม่เป็นไรแล้วจะหมดแล้ว
แล้วจะบอกว่าสีของ
ยังเหลืออีก
ด้วยซ้ำ
เขาไม่ตกเลยนะคะสีไม่ตกเลยสีตรงไหมคะ ถ้าสีอื่นใช่เนาะ
ตรงจากใช่อยู่ที่พื้นผมค่ะ ถ้าดำมากก็จะเป็นได้แค่แค่นี้อ่อนลง
ถูกค่ะ
ตามเนี้ยแม่ ก็มีชาข้างกล่อง
นี่ถ้าคุณแม่กัดก็จะเป็นอย่างนี้สีเขาก็ตรงเป๊ะเลย
อย่างตัวอ่ะคุณแม่ดูนะ ตัวกับหนูสีสีเคมีเดียวกัน
แต่มันก็คล้ายๆอยู่ไหมมันมีความเขม่าคล้ายๆ
แต่
สีผมหนูดำ
กันอยู่นะ
ตัวดำสนิทแต่หนูเริ่มจากเป็นคนสีน้ำตาลอ่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อันเนี้ยเพนนีเหมือนกัน
เห็นป่ะเขาจะมีมุมความแบบเล่นแสงอยู่
อืมนี่ความ
อืม
ต้องคิดเขาเขาแม่ทุกคนต้องเข้าใจ
คล้ายเออว่ะ
ใช่ผมตัวอิมเห็นมันจะมีความน้ำความต่าง
นะว่าเนี่ย มันตอนกลางคืนแล้วแสงอันเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนแสงแดดเวลาที่เราเจอตอนกลางวันด้วย
แสงแดดมันจะสวยด้วยนะก่อน
เออตัวแต่ในมือถือเห็นนะว่าเป็นสี
ใช่
ใช่
สี
ใช่
เห็น
สีสะท้อนเดียวกับฉันน่ะ
เออมันสะท้อนเห็นไหม
อ่ะแต่กล้องเราอ่ะเห็นสีไม่ชัด
ไม่ TikTok ด้วยมันดูดสี
ใช่
ไม่แต่ในมือถือเห็นอยู่นะ
อันเนี้ย
จังหวะความเงาอ่ะ
อันนั้นต้องไปฝั่งนู้น
เอาไม่มีใครกดสีแดงเลยเร็วๆกดสีแดงหน่อย
มาอุ้ย
เฮ้ยขอโทษ
อ่ะทุกคนสีผมไปแล้วเนาะอ่ะค่ะ ต่อไป
อ่ะ
อย่าลืมนะคะใครผมเยอะไปสามกล่องเลยนะ
แล้วขนาดที่บิวคิว ไม่แล้วขนาดที่คิวไปถึงไปสีผมไปแล้วผมยังอยู่ที่ม้วนผมอยู่เลยนึกออกปะ
สามกล่องราคาดีสุดแล้วนะคะคุณแม่
ไม่เผื่อใครผมสั้นแล้วเขาบอกว่าเออฉันไม่ได้ผมยาวเท่าคิวไงนึกออกปะ
อ๋อเออใช่
อ่า
แล้วมันจะทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จริง แต่ว่านี่นะ
แต่สีแดงอะสดจริงของจริงอะพี่สุว่าเขาก็ขายสีแดงใหม่
มันต้องมีมันต้องมีคนชอบสีผมเหมือนเราให้คิวเห็นสีผมต้องอยากย้อมผมน่ะ
เออจริงไหมหนูว่า
แล้วพี่พีจะมองหนูยังไงอ่ะ
สักครั้งหนึ่งอะหนูอยากลองทำสีอะไรแบบพี่สุแต่กลัวแม่ด่าแค่นั้นแหละ กำลาไม่เก็ต
บอกแล้วมันมา
กำลาไม่เก็ตไง
ไม่มันต้องมีแหละเพราะว่าพี่นะเวลาพี่เจอสีย้อมผมใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนพี่เห็นสีปุ๊บพี่อยากเปลี่ยนสีผมทันที
กำลาคือคุณนาลีอ่ะ จริง
อุ้ยในนั้นมาสีไอ้นี่นี่หว่า
ไม่พี่พีหนูนอนอย่างนี้ได้ปะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อยากเปลี่ยนสีผมทันที
น่ารักอ่ะ
เออมันเป็นแบบม้วนผมยังไงให้เหมือนแบบ นี่เนาะ
อืม
เหมือนไม่ม้วนน่ะดูดิเราสามารถ
เอาแดงต่อเลยได้ปะ
ออกไปข้างนอกได้
ไม่ยังไม่เป็นหรอก
มาร์กหน้าแล้วก็ปิดอันนี้ม้วนอันนี้ลง
เอาไปไป
เราตัดเลี่ยนผมนะก็ยังมีผมอยู่สองผมนะ
เรียนก่อนเลิกเรียนก่อน
มา
เดี๋ยวอันนี้เก็บ
หรือเรายังอยู่ใน category ผม
สวยเขาบอก
อ่ะปะต่อไปตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้หมด
สามสิบบ้านนะไอคิว
เลิศเนี่ยเนาะ
ขอให้ผมได้ไหม
สั่งสูงสูงสุดขอห้าสิบบ้าน
ใช่ ตีผมเหรอ
ขอห้าสิบบ้านได้ไหมคะพี่เขาบอกคุณแม่
ขอพิเศษ ใช่ก็ถูกวันนี้
ไม่ถูกลงกล่องเดียวใช่ไหมคะ เออไอคิว
แม่ก็ทำแบบกล่องเดียวมาเลยละกันเนี้ยผมว่าได้
กล่องเดียวได้ไหมคะคุณแม่
ใช่ถ้าอยากได้
เอาไหมทุกคนให้คิวไปของ
ทุกคนเอาไหมคะ
ถุงมันอยู่ไหนอะ
มันรวมไปหมดแล้วคุณบุ๋ม
นี่ แต่ฉันอยากลองซื้อกล่อง
ไม่ไม่อย่าลืมไปดิ
อ๋อมันคนละอันใช่ไหม
ไม่ใช่ มันมีถุงซิปล็อกมันอะ
มีพันสี่ แต่หน้ากล่องเดียว
น่ารัก cutie cutie เหรอ cutie รัก น่ารัก
มันน่ารักเพราะว่ามันเป็นสีชมพูไงแล้วเวลานอนเราก็จะเป็นแบบ
อืม
คุณหนูแบวๆเหมือนผมนอนเงี้ยหรอ
เขาแถมกิฟต์ให้ด้วยนะ
ร้อยบ้านแรกแบบไม่มีโอเคเอาเกี่ยวอะไรดี
ร้อยบ้านแรก
ต่อไปยังอยู่ใน category ผมหมดเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ดีของผมไปเลย เคล็ดลับนางงาม
อืมจุ๋ม
เป็นตัวนี้
ดีท็อกผมค่ะ
อุ้ย
ดีท็อกหนังดีท็อกผมหมอหนังศีรษะสิ
มาใส่นี่
ใช่
ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงหนังศีรษะช่วยลดความมันปัญหาสิวอุดตันบนหนังศีรษะผลัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยนลดการอุดตัน จุ่มเลยมั้ย
ตัวไม่ไม่ได้
เฮ้ย
ตัวเนี้ยมีอันนี้มิเชลเล่าให้ฟังเคล็ดลับนางงาม
ทำไม
ทำเสร็จต้องสระผมเลยเพราะมันจะมันมาก เขาให้ใส่ดีท็อกเหมือนเป็นการรีท็อกผม
อ๋อเสร็จ
อ่
รีท็อกหนัง
ดีท็อกแล้ว
า
ศีรษะรีท็อกแล้ว
ก็สระ
อันนี้
สระ
อ๋อ
คือตัวสครับหัว
สครับหัว
วิลูกกลิ่นอ่ะ
ใช่มิเชลบอกว่าดี
ก่อน
โอ้
มาก
ลงก่อนสระผมใช่ไหมคิว
ยกลิ่นอ่ะ
อยู่ควรใช้เพราะว่าคนทำคือนางงามเขาทำผมโดนความร้อนมีอะไรสเปรย์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นการรีท็อกผมเหมือนทำดีท็อกให้กับเส้นผม
อืม แล้วจะทำกับใครอ่ะ
พี่พี่รหัสอะไร
ฮะ
อ๋อพี่ต้องหิว
อ๋อ
โอ้ ถ้าจะกินเนื้อด้วยลดการคันไหมคะ
ลดการคันด้วย
ลด
นี่ไง
มันเหมาะกับคนแบบว่า วันเนาะ ลดคันที่มีปัญหาเรื่องของผมมันเนาะก็คือเอาตัวนี้ไปเหยาะเหยาะแล้วก็ขยำขยำถูๆใช่ป่ะใช่เหมือนจะครับผมอ่า
เหมือนสครับผิวอะ
ต้องที่ไหน
แต่เป็นสครับผม
เก๋อะ
เก๋มาก
ที่เราอยู่ไหนนะนี่
อันนี้คือ hero product คือสครับใช่ปะ
คือดีมาก
ดีมากๆมากๆเขาบอกว่าดีมาก
ลงลงตามลายหัวเส้นหัว
ๆอ่า
แล้วลงหัวใครอะตอนเนี้ย
ลงแล้วไปล้างนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ผมเพิ่งผูกหัว
อันนี้ต้องล้างไหมสีชมพู
ตัวไง
สีชมพูไม่ต้องล้าง
ตัวผม
สีชมพูไม่ต้อง สีชมพูไม่ต้อง
สีชมพูไม่ต้อง
ใช่เอาแบบตัวแม่
หนูว่าหัวมา ชมพูเหลือใช้ไฟ
โอ้ยอยากใช้เขาบอกว่า
อ๋อเอาใส่เร็วคิวเร็วเดี๋ยว
แล้วน่ารักจังอะ
ใช้แล้วเงา ใช่แพ็กเกจน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวดันตะกร้าให้คนลดเลย
หาถุงไม่เจอ
แค่เขามาโกงไปกระทั่งออยใส่ผมมันทุกออกปะ
น่ารักคิวที่
ใส่นี่ไปก่อน
ตอนนี้ไปสามสิบเอ็ดบ้านแล้วนะคะสีผม
อุ้ยสีชมพู สีชมพูเลิศอะ สีสีสีเหลืองมันจะอ่อนแบบเหลวๆกว่า
อะไร ผมเหรอสีผมเหรอ
ไม่เป็นเซรั่มใส่ผมมาพี่จุ๋มมาสองฝั่งมา
มาจ้ะ
ถ้าตัวเซรั่มนะคะตัวสีชมพูเป็น oil ผสมผมเกาหลีนะคะ
คิวขอโทษนะ อาใส่
oil เชื่อมแกนผม ก็คือรวมพลังสารสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสัตว์สามชนิดนะตัวนี้นะ ช่วยเรื่อง
อ๋อเขาผมเด้งด้วยเหรออ๋อคือจะหมดแล้ว พี่บุ๋มมันคือแบรนด์เดียวกับพับผมเด้งที่ดังมากในตอกที่ขายได้เป็นแบบเป็นแสนแสนน่ะ
เอา ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยแกนผมด้วยอ่ะเครื่องแกนผม
หรอมันคือแบรนด์เดียวกับพับผมเด้งแต่ในตำนานหรอ
เฮ้ยเหมาะกับบุ๋มนะเนี้ยอุ้ยแล้วมันยืดมากเลย
อุ้ย อุ้ยกลิ่นหอมมากคุณบุ๋ม
อุ้ยเงาเลยสีอะไรอ่ะ
อ่านดิ สีชมพูดีมาก
อุ้ยผมพี่จุ๋มเงาเลย
อุ้ยฉันจะซื้อเอาฉันเอาสีชมพู
กลิ่นหอมมาก
อุ้ยเนี่ยเอามาเล่นตรงนี้
ดีกว่าสีชมพูดีมาก
อุ้ย
กลิ่นหอมมาก
อุ้ยแล้วเงาจริงๆขึ้นเงาเลย
แล้วผมลืมด้วยไอ้คือลองใส่ผมตัวเอง
ลื่นจริง
รู้เลยเหรอ
ลื่นจริง
อ่ะหนูอยู่ในกล้องด้วยทาง
ลองใส่เร็ว
อุ้ยเลิศอ่ะ flash flash sale มาเลยเร็วนิวขอ
สีชมพู ดีอ่ะโอเค
flash sale ตอนแรกเขาปกติเขาขายเท่าไหร่นะ
ตัวนี้มีนวัตกรรมที่บำรุงดีกว่าเคราตินทั่วไป
อุ้ยหอมมาก แปดร้อยกว่าบาท
สองร้อยสี่สิบหกบาทจากแปดร้อยกว่าบาทใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้สองร้อยเหลือจากสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบหรือ
กัน
โอ
สอง
ความร้อน้ได้ให้ตัวใส่ก่อนดีกว่า
กลิ่นคุณบุ๋มเลยอันนี้กลิ่นหอมมาก
ตัวนี้คือตัวเดียวแบรนด์เดียวกับพับผมเด้งที่เขาขายได้เป็นแสนชิ้นใน
เนาะ
TikTok นะ
ตัวนี้ล็อกผมตรงนะคะ
กลิ่นหอมมาก
ไม่ฟูไม่กระดกนะคะช่วยฟื้นฟูผมเสียนะคะ
เอาเราผมตรงเหรอ
ผมแตกปลายให้กลับมาดี
ไม่อยากผมตรง
ติดเกล็ดผมให้เรียงตัวไม่พันกัน เขาบอกว่าเขาใส่ตัวนวัตกรรมที่มันดีกว่าตัวของเคราตินเข้าไปในการเคลือบเส้นผมนะแม่นะ
เฮ้ยมันจะอุ่น แล้วอันนี้อ่ะ
ตัวนี้ช่วยเคลือบแกนผมไม่ให้ผมขาดกลาง
อืม
อันนี้ฉันต้องซื้อแล้วเพราะฉันมีปัญหาผมขาด อันนี้ข้างหนึ่งมา
วิผมเงาเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวของสีเหลืองนะคะ ตัวสีเหลืองเนื้อก็จะเบากว่า ตัวนี้มันจะเป็นดอกบูส
อุ้ยผมดีมากเลยคิว
ก็คือกู้ผมแก่ระดับเซลล์ฟื้นฟูผมและหนังศีรษะให้กลับ
อุ้ยผมเงาเลย
ดีเนาะผมก็ดีเนาะ
มาแข็งแรง หนึ่งดอกเหมือนเติมเหมือนเติมอาหารยี่ผมยี่สิบชนิดลงไปนะคะ
แล้วลองสีเหลืองนี้
ตัวนี้นะรู้สึกได้หนึ่งสี่วันว่าผมจะร่วงน้อยลง
อันนี้คือสีเหลืองฮะ อุ้ยแล้วมัน
มาช่วยดู
ตัวสิบสี่คือใครที่มีปัญหาผมร่วง ให้ใช้ตัวนี้ผมจะผมใหม่จะขึ้นเรื่อยๆภายในสามเดือนแล้วผมจะหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อกี้ผมใส่สีชมพูให้พี่ใช่ไหม
อันนี้คือตัว อันนี้ตัว อันนี้บุ๋ม อันนี้จุ๋ม
โอ้เนื้อดิเนื้อลื่นที่นิ้วอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้คิวเพราะคิวไม่สระผม
ใช่เอาผมเด้งไง
อันนี้ถ้าถามว่าอันไหนเหมาะกับใครนะคะถ้าผมเด้งเหมาะกับเอ้าถ้าผมเด้งหลังบ้านเรามาว่าบ้านเราใช้จริงอยู่ตรงหลังตู้เย็นหนูเห็นอยู่
เหมาะมากคนขี้เกียจ
คือเหมือนใครซักผ้าไม่ใช่เหมือนใครเวลาทำอาหารแล้วแบบหัวมันอะ
ก็ถ้าผมเด้งเลย
คือเอาผ้าผมเด้งแพบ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 หนังหัวนึกออกมาคือตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยคือใครที่มีปัญหาผมร่วง ผมแบบไม่ค่อยขึ้นผมบางเขาบอกให้ตัวนี้ไปใช้ส่วนตัวนี้จะเป็น
ใช่
อันนี้เวลาเราขี้เกียจสระผม
ในเรื่องของคนที่ผมขาดผมเสีย ตัวนี้เป็นการสครับหนังหัวนี่บ้านเรามีเห็นปะ
ว่า เป็น
เอาหวีมาดิอย่าไปบูลลี่น้องเป็นไรเอ่ยเอาหวีจูบ
เป็น
หวีอะไรเนี่ย
เติมผมเพราะว่าขอหวีหน่อย
ทุกคน หนึ่งกล่องสุดท้ายร้อยสามสิบเก้าบาท
อะไรคะ หา
ครับพี่ครับผู้เข้าน้ำ
ถูกมาก
เอาหวีอะไรคะหวีนี่
มันปักทิ้งไปยัง
เออ
ยังค่ะเดี๋ยวปะเออ
พี่เก่งมันเป็นทรงบ้างดีๆ
เป็นค่ะมันต้องแบบใช้ซ้ำ
เห็นเท่าไหร่ พี่
เออ
พี่ร้อย
เป็นเคอร์เป็นเคอร์
ขึ้นมาแล้วนิดนึงก็ยังถูกอยู่ดีร้อยสี่สิบ
เป็นปะ
เพราะว่าหนูซื้อไปแล้วหรือเปล่า
สองกล่อง กล่องสุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายนะสุดท้ายจริงหนึ่งกล่องสุดท้ายเลย
โอ้
one left
เขาบอกว่าสวยพี่บุ๋ม
มันเขียนอยู่
นี่ไง
ใครจะกดถูกมากนะ
มันก็เป็นทรงแบบไม่ได้ตั้งใจทำ
วิตามินมาร์กต่วน
มาตรวจ
มาร์กต่วน
เอาก็สวยเถอะ
ทุกคนใครจะกดกดได้เลยวิตามิน ซีบีนะ
ทำเสร็จแล้ว
ไม่มันต้องรู้จักถ้าเราทำไปสักพักเราจะรู้ว่าชอบมันจับยังไง
อย่างที่บอกว่า หนึ่งชิ้นสุดท้ายนะครับหนึ่งชิ้นสุดท้ายราคานี้เลย เรามีสองร้อยออเดอร์นะขายไปหมดแล้วนี่มันหลุดมามั้งแล้วราคาดีมาก
มาจับ ไอ้ตัวมาจับไหม
เออเซรั่มผมดีมากนะ
จะเป็นของใครอ้าวโซเอาแล้ว
ทำนี้
ขายหมดแล้วขอบคุณนะครับ ปักอันเดิมปักสีอะไรนะ
ชมพูอยู่ไหมพี่พี่ลองใช้สิ
ได้ไหมค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่ พี่ต้องอยู่แลนด์มาร์คตัวแล้วแหละถ้าเกิดว่า
พรีเซนเตอร์
จริง
พรีเซนเตอร์แทนมาร์กตัวเลยน่ะ
ๆออกปะ
จริง พี่ขายเก่งขนาดนี้
นี่ไง ใช่ไหมมันได้จริงปะได้ค่ะ
ได้จริง อืม
นี่ไงร้อนแบบเกาๆแต่แบบเดี๋ยวโดนลมโดนอะไรมันก็จะแบบ
ไปมันเอง
ใช่ไหม
โอ้ย
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ ไม่
คุณตั๊กคุณตั๊กกะแตนมารีวิวว่าใช้ดีจริงค่ะจากผมไม่มีน้ำหนักตอนนี้ผมมีน้ำหนักแล้วไม่ชี้ฟูค่ะตัวของแม่มาเม้นปะเนี่ย
แบบนี้ผม <laughs> อาจจะ
ไปไหนอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไปกันต่อ คือเจ๊ข้องใจเจ๊อยากใช้อันนี้แหละแต่ว่าเจ๊ผมยังไม่ยาวพอ ก็เปลือกหอยอะไรไอ้ก้นหอยไง
ไม่สวยนะอันนี้อันนี้มันแบบมันดูนอนสบายกว่ามันนิ่ม หรือม้วนเข้าได้
อ่ะไปแล้วนะผมนะไปได้ยัง
หรือไม่ก็ต้องเอาสั้นกว่านี้ไหมคิว
เหลืออีก ออเดอร์ สองนาทีอ๋อ
อันนี้ต้องกด
อ่ะ พี่ผมสองนาที
ดีมาก
สองนาทีป่ะ
นิ่ม สบายถูกต้องแบบไม่มีอะไรอันนี้ลงดิ แบบไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าถามนะเอาจริงป่ะ
โอ้โห
ควรกดสีชมพู
นี่
แล้วก็ควรกดสีเขียวเพราะว่าจำได้ไหมคิวตอนนั้นที่เขามาป้ายยาว่าไอ้ที่นอนหลับดีเราก็จริงเห
น่าจะ นี่
ใช่
รอจริงเหรอพอกินแล้วดีซึ่งรอบเนี้ยทีมของแบบคัตเตอร์ซีมาป้ายยาตัวนี้ว่าอันนี้ดี
ใช่ ใช่คุณนางบอกว่ามิเชลชอบมาก
เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ต้องดี
มันเย็นหัวแน่ๆ
มันเย็นหัวใช่ไหม
อยากดีท็อกเลยเนาะ
จะดีถอกไหมล่ะ
เนาะ
มีใครจะสระผมวันนี้ไหมคะพี่พีขอยืมหัวมา
คุณพีให้คุณพีเออคุณพีจะสระผมเหรอ
พี่พีชอบสระผมอันนี้เป็นการดีท็อกหนังศีรษะ
งั้นให้คุณพีเสร็จแล้วคุณพีก็ไปสระผมไม่ได้คุณผม
มันจะช่วย ช่วยกับการลดความมันต่างๆบนหัวหนังศีรษะของเรา
สีเขียวนะ
สีเขียว
มันคือสครับหนังศีรษะค่ะพี่
อืม
แล้วก็มันจะช่วยแบบ
แล้วมีสีอื่นไหม
ให้ดมกลิ่นก่อน ว่างๆเราก็น่าจะทับหนังศีรษะให้แฟน
สีเขียวนะคะคือตัวสครับหนังศีรษะตัวนี้นะคะ
เราต้องไปล้างนะ
ใช้เสร็จปุ๊บต้องสระผมนะคะต้องสระผมนะมันจะมีความ
อารมณ์เหมือนเราสครับผิวเราเนาะ
ใช่เหมือนใช่เหมือนสครับผิวแต่เป็นส
ใช่ไหมแต่นี่เป็นสครับหนังศีรษะ
ใช่มีที่ตัดแต่
ฮะ
ใช้ดีจริงๆค่ะแต่ผมไม่มีน้ำหนักตอนนี้ผมมีน้ำหนักแล้วไม่สีฟู
อ่ะ
แล้วก็แต่
อันนี้ผมขึ้น ผมไม่ร่วง
ที่เคยใช้หรือเปล่า
ต้องใส่เยอะหน่อยไหมคุณหนุ่ม
หรอ
อืมไม่รู้อ่ะ
อ๋อที่หมายถึงครับผมเด้งหรือเปล่า
เออ
อ่าอาจจะใช่
เพราะว่าตัวเออใช่ป่ะ
เพราะว่าคนเขาชอบจัดทรงเนาะแม่ตัวชอบจัดทรงผมน่าจะแกจะใช้อันเนี้ย
ใช่
เพราะมันก็ดังไงตัวเดอะตูเนี่ยอันนี้พี่ผมกำลังใช้สีเขียวให้พี่นะคะอุ้ยมีคนกดซื้อไปหนึ่งคน
ใช่
สบายไหม
มันเป็นมีความรู้สึกเป็นไงครับพี่
เย็น
หรอเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมว่าแล้วก็กลิ่นมันเย็น
แต่อันเนี้ยซึมเข้าผมเข้าหนังศีรษะเลย
ใช่
สีเหลืองอ่ะ
เขาบอกว่าตัว Detox Scrub ที่ปักหมุดอยู่นะคะขวดเขียวเนาะเป็นสครับผมแบบ soft scrub เจ้าแรกในประเทศไทยมีเม็ด bead นุ่มๆไม่บาดหนังศีรษะใช้แล้วหัวโล่งสะอาดเหมือน reset ใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกลดความมันที่ต้นตอคุมมันได้นานไม่ต้องสระผมบ่อย
ใส่หน่อยสิ
ชอบเหรอ
นั่นไง
เอามันใส่ได้น้อยเหรอมันยังไม่ทั่วเลยอ่ะ
ได้เยอะๆเลยค่ะ
ไม่แน่เลย
มีแอตตาฟอร์มลดความมันได้สูงสุด
สบายหนังศีรษะแน่เลย
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในภายใน ยี่สิบแปด วันเมื่อเรารีท็อกผมแล้วเนาะแล้วก็มี salicylic salicylic acid เนาะช่วยเคลือบความมันสิ่งอุด
คุณหมอคน หนังหัวมันมันก็เป็นแบบนี้
ใช่
ตันออกไปขจัดกลิ่นอับจากเหงื่อควันหรือบุนะหรือหมวกกันน็อกอุ้ยตัว
โอ้ย โหพูดจะแบบน่าจะจริงเนาะ
ตัวหมวกกันน็อก
ใช่แล้วเขาพูดเลยว่าลดการอักเสบรังแค
มันมีนะบางคนปิ่นหนังหัวเหม็นก็เหม็นนะคิว
หนังศีรษะ มี มีแล้วมันไม่หายด้วยใช่ค่ะบำรุงรากผมให้แข็งแรงลดโอกาสผมร่วงจากความมัน
อะไร โอ้โหใครอะ
โอเค บอกตัวเอง
อันนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
โอเคไหมดีไหมผ่อนคลายเย็นหัวมากแค่ไหนตรงไหนไม่ทั่ว ตาจะหลับแล้ว
แสดงว่าจริงผ่อนคลาย
ตา ตาจะปิด เอ๊ะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าใช้ถึงสองถึงสาม drop ได้เลยค่ะ
นี่ใช้เกินกว่าสองสามดอกด้วย
นี่สบายหัวมันเย็นมากเลยอ่ะ
อืมมันมันเย็นๆแต่มันเย็นไม่มาก
ชอบ เอ๊ะจะมาปะ
ได้
เออดีนี่อุ้ยโทษค่ะ
คิวก็ฟังเสียงโทรศัพท์เองไม่ฟังได้ไหม
โอเค อันต่อไปเป็นของพี่พีแล้วค่ะ
ขอไอ้นี่ทีเจลลี่
เดี๋ยวมันดีเอาวนแบนเขาให้เขาก่อน
เอาไปอ่ะก็ไม่ยังต่อ
ใช่ไหม
สนั่นเลยล่ะ
วันให้ครบก่อนสิ
ใช่ไงอ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่า
มันยังไม่เสร็จไงเนี่ย
ทางแบรนด์บอกว่าขอต่อไปของอันนี้ได้เลยค่ะ
ไม่หมดยังไงเอาอย่างอื่นก่อน
อันนี้ยังไม่ครบไงหมายถึงว่าเนี่ยครบยัง
อ่ะ
เอาไม่ใช่หมายถึงว่าตอน
ไม่อันนี้ขออันนี้เขาแค่ขอสองนาทีจบแล้วป่ะ
ใช่ไง
ผ่านถูแล้ว มาเรามาขายตัวนี้หนูก็ว่าพี่พีก็ต้องกดเพราะว่าพี่พีเป็นดาราหนูยกให้พี่เป็นดาราแล้วเวลาออกมาผิวพี่ต้องโกล
เอาไม่เอานี้เอาไม่เอาก่อนเนาะ
อะไร
ก็ได้แล้วก็เดาเลยดิ
ไม่ไม่เอาให้ครบตัวที่ standard ที่เขาไล่มา
เอา
เอาไหนก่อนคิว
นู่นอยากขายอันนี้
แล้วนี่ไหนอะ
เอทิซ่าเอามาทาปากตัวเองเมื่อกี้เพราะว่าปากแห้ง ทุกคนอันนี้ต้องกดขอเลย
เลิศมาก
โคตรเลิศอันนี้จะซื้อเหมือนกัน
จะซื้อ
มันคืออะไรมันคืออะไรหรอ
จะซื้อเหมือนกันเตรียม พี่พีท
มันคืออะไรหรอ
เคล็ดลับความออกเวลาพี่พีทไปสัมมนาบนเวทีอยากให้ผิวเงาผิว glow ผิวสุขภาพดีหน้าพี่พีท
ของฝาให้หน่อยเปิดให้หน่อย
glow แล้วแขนพี่ต้อง glow ด้วยแล้ววันนี้หนูไปขอมาให้ตอนแรกเขาไม่มีแปรงแถม
หน้าหน้ายังไม่โกเลย
หมายถึงว่าเวลาพี่พีทบนเวทีอ่ะ ตอนแรกเขาไม่มีอะไรแถมให้เลยค่ะหนูไปขอแปรงมาแถมให้
เปิดได้ไหม
ทุกคนตั้งใจฟังนะตัวนี้ต้องกด ทุกคนต้องออกงานค่ะหรือว่าทุกคนต้องไปเจอผู้ชายเนาะ
แล้วเราไปงานบุญพรุ่งนี้เราเราฉีดเลยได้ปะ
ได้เลยเพราะว่าเราต้องผิวดี
เฮ้ยพี่จุ๋มหาชุดพรุ่งนี้ก็ถินด้วยสิลืมเลยอ่ะ
เข้าใจปะเราไม่ได้คนผิวดีอะเป็นสูตรโกงผิวอะ
อ่ะขอแขน
มา ราคาปกติแปดร้อยเก้าสิบบาทมันถูกได้ไหมดีปะ
แป้งอะคิว
มีคูปอง มาพี่พีทมาแปดเซลมาเลยค่ะทุกคนจำราคานี้ไว้นะ
อ๋อเข้าใจละ มันทำให้ผิวดูฉ่ำฮะ
แต่เซลมาแล้วเลยราคาจะโกด
หอมมากเลยนะ
ใช่กลิ่นดีมาก
ไอ้พีทแล้วมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ็ม บวกกันแดดด้วยค่ะ
หรอ
อ่ะเทียบแขน
ใช่ สี่ร้อยห้าสิบสี่บาทกด
โอ้โหผิวสวยมา
ผิวสวยมาก
ก
มันจะทาหน้าได้ไหม
อาจจะยัง
แต่ทาผมได้ค่ะ
ทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย
มีแค่ร้อย
ทุกคน ได้แค่ร้อยออเดอร์นะคะแปรงที่แถมให้ทาตัวทำให้ผิวลื่น อันนี้ต้องกดเลยเป็นผิวดารา
ดูดิผิวแบบเหมือนกินน้ำมายี่สิบแปดห้าล้านแก้ว
จริง
จริงๆมันแบบ
เหมือน
ดู
มันวับเลยอ่ะ
ตอนนี้พี่พีชกับพี่ผมเหมือนกินน้ำมาหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร
ดูดิ
อุ้ยสี่ร้อยกว่าบาทเองเหรอ
สวยมาก
ตักแบบไม่ค่ะแล้วได้วันนี้แถมแปรงไหมคะพี่บุ๋มตอนแรกไม่มีแปรง
หอมมาก
ถูกนะหมายถึงว่า
แถมแปรงด้วย
เราได้แปรงแปรงดีด้วยนะ
ได้แปลงด้วย
อันนี้ดีมาก
คือมันเหมือนซื้อคู่อ่ะมันเลย
หอมอ่ะอันนี้ฟิว
ราคาอาจจะไม่ต่ำมาก
น้ำลายกระเด็นเป็นอะไรคุณน้ำลายไม่อยู่
ใช่
น้ำลายดูกระเด็นเต็มเลย
ทุกคนแถมแปรงด้วยเด้อ
feel สปาใช่ไหมพี่พีท
ใช่อย่างนี้ครับเห็นปะโกเลยข้างข้างนี้ทามา
เหนียวเหนอะไหม
ไม่
อ่ะพี่พีทผู้ชายจ้ะ
ไม่ลื่นๆมีความรื่นฮะเหมือนทาโลชั่นอ่ะ
เป็นกันแดดด้วยทำ
หอมมากไหน
skin
แล้วเป็นกันแดด
ดูซิ
กินครบ
เอส พี เอฟห้าสิบนะครับ
มันเลยราคาสูง
อ่าหนึ่งเดียวทาหน้าได้นะ
อ๋อ
เอาน้ำได้เหรอ
ทาหน้า body hair ได้นะคะตัวนี้ปกป้องจากแสง ยู วี ในแบบห้าสิบนะคะตัวนี้ shimmer ละเอียดนะเปล่ง glow ทุกทั้งวันแล้วก็ป้องกันผิวด้วย
ถ้าทาหน้าได้ก็ดีเลยนะ
ต้องหน้าทางไงอะ
ก็ต้องมาตบตบ
ฉีด
โอ้แปรงดีมาก
มัน มันเป็นเม็ดเม็ดเลยมันต้องทำไง
อันนี้ได้แปรงเนาะถามแล้ว
แล้วผมอะ
รอดกด
ผมทำไงให้มันเห็นนะ
อืม
ยูลองป้ายผมบิวดิ ยูลอง
นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบ
ที่ฟุ้งๆ
เห็นป่ะเห็นเงาป่ะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
จริงกลิ่นดี
ใช่ใช่แต่ผิว
หอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นแบบอารมณ์แบบอโรมา
แต่ผิวโกมากจริงๆมันทาหน้าได้จริงเหรอฮะ
พี่พีถึงจะบอกว่าพี่พีเป็น พี่พีเป็น speaker
มันทาหน้าได้มันทาหน้าได้ด้วยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีความโกลมันติดเสื้อผ้าไหมครับ เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่ติดเนี่ย เนี่ย
ไม่ติดไม่ติดผ้าขาวก็ไม่ติด
เสื้อดำไม่ติด
ถ้ากดนะเรา
ถ้ากดพี่พีอ่ะเร็วพี่จะ
เรามีตัวอย่างมากี่กล่อง
อันเดียว
ไม่ต่อเดียว
ทำไมอ่ะ
มันไม่กดไง กด
ได้แปรงด้วยตอนแรกเขาไม่หนูอยากอย่างน้อยก็เอาแปรงเพราะแปรงคุ้มมาก
ฉันถามพี่พีชว่าเราเรามีตัวอย่างมากี่กล่องทำไมอ่ะ
หนูกดอันเนี้ยจะได้เอาตัวอย่างกลับไง จะได้ต้องกด
ทุกคนครับ
นี่หนูยังลังเลในผมเนี่ย
ต้องกดเพราะว่าพี่พีกับหนูออกงานตัวจะได้เงาลงให้ให้ช่างหน้าช่างผมลงตัวให้
การ การอดออม การประหยัด เราต้องใช้ของอย่างมีคุณค่า
หนูขอยืมพี่พีทเอา
กดไม่ได้
Clean Shimmer Oil ค่ะ
เครื่องเครื่องมันไม่ให้กด
แค่พออยากได้เองอะจริงๆแล้วเป็นผู้ชายอยากได้ตัวเงาเป็นไรอะ
ทุกคนตัวนี้มีตัวตัวนี้มี
ฮะ
เอส พี เอฟ ห้า
พีทเดี๋ยวก่อนฮัลโหลพี่หันมาคุยกับบุ๋ม
ตัวนี้มี S
พี่พีทคะ พี่พีทฟังบุ๋มนะอย่าไปเชื่อไอคิวพีทใส่สูทไม่มีใครเห็นแขน เข้าใจยัง
พี่ว่ากะมาทาหน้า
พี่ทำไมฮัลโหลพีทชุดพีทที่ใส่ขายาวใส่สูทแค่คอ
คุณพี่คะแต่มันจะเห็นช่วงมือช่วงนี้ค่ะ
ของพี่
มือก็ต้องเอาใช่ไหม
มือเห็นมันต้องเงา
ก็จริงเนี่ยเห็นไหม
มือเห็นเขาเห็น
ไม่แต่ผิวดีจริงๆ
อยากทานหน้าผู้ชายอยากทานหน้า
เคสของมือมือจะได้แล้ว
เพราะว่ามันโกเลยไง
แล้วเห็นมือตรงนี้ต้องโต
จริง
ทางแบรนด์ทางแบรนด์ครับพี่พีชชอบมากอยากทานหน้านะคนนี้อยากไป
ตัวนี้เขาเป็นกันแดดพี่บุ๋มเอา
มันทานหน้าได้จริง
เอาอย่างนี้มันไม่ใช่ครีมลง
ไม่อยากทาหน้าแล้วอยากทามือเพื่อนเวลาไปพูดถือไมค์
มือจะได้เงาเงา
พี่บุ๋มพูดแค่นี้เลยว่าตอนมันไม่ใช่ตัวที่ลงตัวเนี่ยมันเป็นกันแดดนะ
สะท้อนแสง ตู้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากตู้
มันเป็นกันแดดตัว
ทำไม
มาลอง
ดีมากๆเออใช่วันที่มาตัวตัว
ไม่แสง
เราจะลงตัวสนุก
ต้นไม้หรอ
ไม่รู้เลย
เอามาเล็งไว้ก่อนไม่แน่
ผิวเราจะดี
เนี่ยดูผิวพี่สองข้างเหมือนกันปะ
ตัวนี้เขาคือกันแดดเนื้อ oil ผสม shimmer นะคะตัวนี้นะ
มันเงา มันคืออันนี้
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอบวกเออมาคนผิวเข้ม
มาเอาแขนมา
ได้แปรงด้วยนะ เออเขาใส่แปรงมาให้แล้วจริงด้วย
ถูแล้วเอามือถู
อุ้ย
อันเทียบสองฝั่ง
ตัว มันเป็นคนสูตรโกผิวอ่ะ
แล้วมันมันเป็นเอส พี เอฟ ห้าสิบด้วยนะ
ใช
ผิวสุขภาพดี
่
แล้วมันเหมาะกับฉันนะเพราะฉันไม่ชอบทาตัวขาว
เลยอ่ะ
ใช่
อืม
มันได้ผิวโกล
ตัว มันได้ผิวโกล
เนี่ย
กลิ่นดีมาก
กลิ่นดีมาก
กลิ่นก็ดี
กลิ่นแบบ
เห็นปะ
ใช่
กลิ่นแบบอยากหลับเลย
อันเนี้ยหนูอยากขายมาก
ไม่มีใครกดสักขวดเลยเหรอ
จริง ไหนอะตอน
มีนี่ไงสามคน
ขออนุญาตซื้อเอง
แล้วอันนี้
แปรงเขาแถมมา
อ่า
ขอมา แล้วไม่บางคนจะไม่อยากให้มือเหนียวมืออะไรอย่างเงี้ย
แปรงถูอะไรอะลูก
อ่ารู้จัก
ผมทาข้างนี้ไว้
ไม่ก็นี่มันมีอยู่ในแปรงเนี่ยเนี่ย
อันนี้นี่อ่ะ แล้วพี่น่าจะลองไว้ทาไปเป็น speaker แล้วฉันบอกว่าพี่ทาอะไรพี่ใส่แขนยาว พี่หลงช่วยคิวอ่ะ
ตัวนี้เป็นกันแดด shimmer oil ไม่เวลา
ไม่แล้วอะไรอีกรู้ป่ะพี่บอกว่าอะไรป่ะมือพี่ยังไม่ glow ว้า
ดูดิ
แต่งงานกับผู้ชายจริงปะเนี่ย
ไม่แค่แปรงแค่แปรงก็คุ้มแล้วพี่บุ๋ม
เออ
ไม่ใช่สังคมเราหรอก
สังคมไม่คิวหล่อหลอกพี่พี่
พี่บุ๋มไม่กดหรอ
ละแล้วแล้วรู้ปะ
เอาไว้ลงตัว
เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอน
แล้วพี่กดยัง
ไม่แล้วแบบ
นี่ไงกำลังจะกด
อันไหนกดจ่ายจ่ายตังค์ก่อนไอคิวอ่ะเดี๋ยวยกเลิกการทางคุณลูกค้ารีบปิดของคิวเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ มี มี มีเรื่องนี้รู้ยัง
ไม่ไม่ไม่
เรื่องอะไรครับรู้ยัง
หนูหรือพี่คิวครับ
คือแม่พี่ส่งรูปแก้มบุ๋มไปให้แก้มบุ๋มแล้วส่งมาให้พี่ด้วยเป็นรูปเดียวกัน แล้วเขาก็บอกว่าแก้มบุ๋มอะตอนนั้นในรูปอะคือตอนเป็นช่วงโควิดแล้วหน้าหน้าพี่บุ๋มเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู
ก็คือหลอกหู
ไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรบุ๋มบุ๋มอะ แล้วก็ประเด็นคือ พี่ก็เลยบอกพี่บุ๋มว่าได้หรือเปล่า
อ่ะ
แล้วพี่บุ๋มก็บอกพี่ว่า ไปดูหน้าตัวเองด้วยว่าเวอร์ชันไหน พี่ไผ่ได้ไหม
แม่พี่